โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่า มีแนวทางที่จะหาโอกาสกันอย่างไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้ผมย้อนไปดูนิดนึงนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่าในสิ่งที่ผมผ่านมาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง ผมผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ Bitcoin ขึ้นไปถึง รอจนง่วงขอโทษที เอ่อ ใช่ครับเกาหลีน่าจะห่างจากไทยประมาณ สอง ชั่วโมงครับคุณจีกอฟฮะ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมก็ผ่านมาหนึ่ง cycle แล้วก็ผ่าน cycle สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ cycle ที่ สาม คือ เอ่อ Bitcoin halving ในช่วง ปี สองพันยี่สิบสี่ กลางเดือนเมษายนนะครับ ที่ เอ่อ จำนวน Bitcoin เนี่ยจะลดลงจากการ halving เนี่ยจาก หกจุดสองห้า เป็น หนึ่งจุดหกจุด เอ่อ สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ Bitcoin ต่อ สิบ วิ สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าปัจจัยอะไรที่ มองว่าจะเป็น ตลาดบูรันนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีทั้งปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ผม list ปัจจัยพื้นฐานที่ มี ภาพที่ค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ หนึ่ง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัว Bitcoin halving เนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็นในฝั่งของ Demand Side ในครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมอธิบายไปคือมุมของราคา Bitcoin ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้เนี่ย เนื่องจาก Bitcoin มีปริมาณจำกัดคือ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin นะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งที่มีการทำ halving เนี่ย จำนวน Bitcoin ที่ออกมาจากการ เอ่อ การทำ halving เนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ จาก ห้าสิบ เหลือ ยี่สิบห้า เหลือ สิบสองจุดห้า เหลือ หกจุดสองห้า นะครับ อันนี้ผมเขียนผิดนะครับ เป็น หกจุดสองห้า นะครับ แล้วลดในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเหลือแค่ สามจุดสอง สามจุดหนึ่งสองห้า บี ที ซี ต่อ สิบ นาทีนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นมุมของในภาพของ supply ที่ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว Bitcoin Spot ETF เอ่อ ที่กำลังมีการขอ อนุมัติจากกลต.สหรัฐหรือว่า เอส อี ซี นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังขออนุมัติอยู่แล้วก็ น่าจะมีผล เอ่อ การตัดสินว่าจะอนุมัติหรือไม่เนี่ย ช่วงแรกเนี่ยก็จะมี ตอนวันที่ สิบ เดือนหน้านะครับ เดือนมกรานะครับ แล้ว เอ่อ อัตราดอกเบี้ย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ภาพของ Spot Bitcoin ETF เนี่ยก็จะเป็น Demand Side ในมุมของ ความต้องการที่จะซื้อ Bitcoin เนี่ย หรือความต้องการจำนวน Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อไปเทียบกับฝั่ง Demand เอ่อ Supply Side ของไอตัว Bitcoin halving เนี่ยที่ลดลงนะครับ แล้วก็ Demand Side เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาวะที่อัตราดอกเบี้ยที่จะเป็นขาลงในปีหน้านะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะลดลงถึง สาม ครั้งนะครับ ในปีหน้าเนี่ย ก็จะทำให้ สินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นคริปโตเนี่ยได้รับการลงทุนมากขึ้นเนื่องจาก ต้นทุนทางการเงินของคนที่กู้มาเนี่ย ลดลงนะครับเนื่องจากดอกเบี้ยลดลงเนี่ยก็จะทำให้ demand เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับคุณจีกอฟเดี๋ยวมาดูย้อนหลังก็ได้ครับ แล้วก็ใน demand เพิ่มขึ้นแล้วสอง สองส่วนนะครับสองอีเวนต์แล้วนะครับก็คือตัว Spot Bitcoin ETF และตัวอัตราดอกเบี้ยที่น่าจะเป็นขาลงในปีหน้านะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ การพัฒนาของเทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้เนี่ย จะมีมากขึ้นเนื่องจาก เอ่อไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Altcoin ไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือว่า เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี Litecoin Dogecoin หรือ เหรียญอื่นๆที่เป็นเหรียญ Layer สองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเหรียญ Layer แต่ละ Layer เนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยมียกตัวอย่างอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ย ก็จะมี การใช้งานมากขึ้นมีการประยุกต์ใช้งานมากขึ้น อันนี้ก็จะทำให้เกิดการ มีเรียนรู้จากคนกลุ่มที่มากขึ้นอย่างที่ผมบอกไปคือประชากรในโลกนี้มี แปดพัน กว่าล้านคนเนี่ยจำนวน บิทคอยน์ หรือว่าจำนวนคอยที่อยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยยังอยู่ในปริมาณที่น้อยอยู่เมื่อเทียบกับปริมาณคนและเมื่อคนเรียนรู้มากขึ้นและเทคโนโลยีพัฒนาไป เพิ่มมากขึ้นในแต่ละช่วงเวลาสี่ปีแต่ละสี่ปีแต่ละสี่ปีเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีปริมาณคนที่รู้จักมีความรู้เกี่ยวข้องกับตัวบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีหรือว่า บิทคอยน์ เนี่ยมากขึ้นดังนั้นเนี่ยผมมองว่า demand ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ และ ในส่วนของการกำกับดูแลทางด้านกฎหมายเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นตอนนี้กลต.สหรัฐก็มีการดำเนินคดีหรือมีการออกกฎกติกาในส่วนที่เข้ามากำกับดูแลในตลาดคริปโตเคอเรนซี ที่ชัดเจนมากขึ้นทำให้การทำธุรกรรมเนี่ยมีความถูกต้องมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้คนเข้ามาในตลาดนี้ได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมุมมองผมคือ demand เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสามอีเวนต์นะครับสาม สาม สามส่วนหลักๆนะครับแล้วก็ supply ลดลงในส่วนเฉพาะ Bitcoin นะครับแต่ว่าเหรียญอื่นเนี่ยมันก็จะมีตัว supply จำกัดตามแต่ละเหรียญไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ ภาพรวมของตลาดน่าจะเป็นในทิศทางขาขึ้น ได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ผมได้ list เอาจำนวน คนที่ขอ เปิด Spot Bitcoin ETF เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ย top top สิบนะครับที่ที่เข้าไปขอนะครับที่กำลังรอการอนุมัติอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนำโดย BlackRock นะครับแล้วก็มีพวก Fidelity นะครับแล้วก็ ARK Invest นะครับ Wisdom Tree นะครับแล้วก็ Indo Invesco นะครับตรงเนี้ย นักลงทุนอย่างอย่างเราเราที่เราลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยเราก็จะรู้จักกันดีเนื่องจากกลุ่มผู้กำกับดูแลหรือว่าการเป็นผู้จัดการ กองทุนพวกนี้ ก็จะมีกองทุนพวก อี ที เอฟ ต่างๆที่เราไปลงทุนกันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้ามาสู่ตลาด Bitcoin ที่ ไปขอเปิด Bitcoin อี ที เอฟ เกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะแค่สิบ บริษัทจัดการกองทุนเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยมี Asset ที่ จัดการดูแลเนี่ยถึง สิบห้า trillion ดอลลาร์สหรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้เนี่ย เอาเป็นว่าเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้โยกเข้ามาในตลาด Bitcoin หรือว่า Spot ตัว Bitcoin Spot ETF เนี่ย ปริมาณหรือว่า demand ในการเข้ามาซื้อ Bitcoin จะเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมุมมองผมคือ Supply อ่ะ Demand ตรงนี้จะเข้าไปดันราคาของ Bitcoin ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จะทำให้ตัว Altcoin ต่างๆเหรียญอื่นๆก็จะขึ้นตามไปด้วย แล้วก็ที่ได้ข่าวมาคือมีการเข้าไปขอในส่วนของ อี ที เอฟ ที่เป็น Bit เอ่อ Ethereum Spot ETF เช่นกันนะครับอันนี้เหรียญอื่นๆก็น่าจะมีการขอ ตั้ง อี ที เอฟ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับหน้านี้อธิบายยาวไปนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยครับสวัสดีครับคุณแดนนี่นะครับ โอเค ภาพนี้เป็นภาพที่ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ดันให้ราคาหรือว่าดันให้ตลาดเนี่ยคึกคักในปีหน้าได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะ หาโอกาสใหม่ๆที่อยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซี และ Bitcoin นะครับ โอเค